โอ้แล้วพอให้ สีแต่พื้น โย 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 เราจะได้ครับ ขึ้น ขึ้นเสียงอาวุธเสียงอาวุธเสียงอาวุธ เสียงอาวุธเน้นเสียงอาวุธไปสอนเรียนให้มันเสียงไว้ ขึ้น ฟังนั่งบีบให้ชิดๆกันนั่งบีบชิดกัน หลับคอ หลับบีบ อินทรียกตัว สแตนบาย กด โก้ ลงลงลง ลง
เดี๋ยวกันในนรกสหาย
ลง นอนหมอบลงไป โอเค อินทรียกตัว ที่เหลือก็ปรับหน้ากระดาน ขึ้นไปสมทบกับชุดยิงกอที่เป็นฐานเดิมอยู่แล้ว หัวหน้าชุดยิง ดูปรับให้มายืนอยู่ตรงกลางที่ดีการขึ้นปรับ นะหัวหน้าชุดยิงต้องเป็นแกนกลางเชื่อมตัวต่อระหว่างหัวหมู่ เมื่อหัวหน้าชุดยิงอยู่เสร็จปุ๊บ ตามด้วยปืนเล็กคนและปืนเล็กเล็กสุดท้ายรับทราบ โอเคไหม เออ จากนั้นก็เป็น เอ็ม สอง สาม ปืนเล็กปืนเล็ก นะครับเวลาปรับ เวลาเราปรับเข้ารายอยู่ดีเมื่อไรปุ๊บในตำแหน่งที่ปรับ ให้มันปรับตามรูปแบบของยูทีนะครับไอ้นิ้วห้านิ้วเนี่ยเดี๋ยวเอา ที่เหลือก็รอฟังตามแนวก็ที่ผู้หมู่จะสั่งต่อนะครับ เราอาจจะเป็นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ทุกกระแต่ ก็สั่งหมู่หนึ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผนะครับระยะยี่สิบเมตรนะครับไปเป็นห่วงนะครับ ไปได้ถ้าสั่งอย่างเงี้ยไปทั้งแผงเลยเอียหมอบเอียหมอบเอียหมอบจนถึงแนว แนวขั้นที่สองเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนที่ เข้าใกล้ที่หมายลดตัวเองเป้าหมายลงสั่งต่อคานสูงอีกห้าเมตร เปลี่ยนแนวที่สามคานต่ำอีกห้าเมตรจากนั้นก็ ใช้รูปแบบการดำเนินกลยุทธ์จะใช้การยิงปืนประกอบการเคลื่อนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ขึ้นอยู่กับการซ้อมหรือการใช้หมู่หมวดโจมตีคำว่าหมวดโจมตีเวลาสั่งนะครับสามารถไปเป็นบุคคล นะไปเป็นคู่ไปเป็นชุดยิงไปเป็นไปเป็นบุคคลไปเป็นชุดยิงนะครับไปทั้งหมู่ก็ไปได้เข้าใจไหมครับ ถ้าไปเป็นบุคคลก็เขาเอาจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาแล้วแต่เขา อ่าถ้าเอาเป็นคู่สองคนนะเคลื่อนที่ทันที ถ้าไปเป็นชุดยิงสั่งชุดยิงกอหรือชุดยิงขอไปก่อนชุดยิงเท่าชุดยิงยกแผงไปพร้อมกันทั้งหมด พวกนี้เข้าใจเข้าใจไหมครับ แนวสุดท้ายก็สั่งนะครับดำเนินยุทธไปทั้งหมู่ไปได้หมายถึงการเคลียร์ไปตะลุบอลค่อยสั่งหยุดยิงวางกำลังขึ้นผู้คุมตรวจค้นจบภารกิจรับทราบ โอเค